สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับ มา เดี๋ยวเข้าเกมก่อนนะครับ เน็ตกากนะครับใจเย็นๆรอแป๊บรอแป๊บของดีต้องรอหน่อย มาแล้วครับคลิปนี้จะพามาเล่นด่านที่638นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะเลยครับ64พิซซ่ากับ34บล็อกทึบ ที่ต้องการนะครับเป้าหมายของเรา ช้ามากให้มา23มูฟ เอาอะไรก่อนดี อาจจะลวดหรือระเบิดดีครับท่านผู้ชม เอาระเบิดดีกว่า แล้วก็พยายามทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบก่อนนะครับเพิ่มจำนวน candy กระแทก ทีให้โดนทั้งสองฝั่งนะครับจรวดจงมาเอาเก็บไว้สะสมกับ เอามา ผสมพันธุ์กับระเบิดของเราจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า
ยอด
จรวดอีกลูกครับเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชม อย่ารู้เรื่องจรวดอีกลูกครับ
เลิศอ่ะ
จรวดเยอะแยะนะครับแต่ยังไม่กล้าใช้ ใช้ไปก่อนหนึ่งลูก
เลิศอ่ะ
อยากจะได้จรวดมาผสมพันธุ์กับระเบิดจังเลยทำไงดี
เลิศอ่ะ
โอ้โห
ยอด
ระเบิดอีกลูกครับ จะลวดมา
ดีงาม
สักวันเขาจะต้องได้เจอกันนะครับจรวดกับระเบิด แล้วเขาก็เจอกันครับพรหมลิขิตบันดาลชักพา
เลิศอ่ะ
จะผ่านไหมวะเนี่ย ระเบิดไอ้จรวดอีกลูกครับมาผสมพันธุ์กับระเบิดของเรา
ดีงาม
จัดไปแถวยาวก็
สุดๆไปเลยอ่ะ
เหลือ4มุก ไอเทมพิเศษเพียบเลยนะครับไม่รู้จะเอาอะไร
ดีงาม
ทำลายบล็อกทึบไปก่อนครับตอนนี้ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเอาแล้วอ้าวจะเอาระเบิดสลับผิด สลับผิดนี่ชีช้ำกระหล่ำปีเอ่ยนะจ๊ะเลยนะครับ ไม่ทันนะครับติดอย่างละนิดนะครับอย่าเอากันไปครับด่านนี้ มา Shopee Candy ด่านที่638รอบที่2ครับ ระเบิดซ้ายระเบิดขวาเลยเอาอะไรดีคิดให้ดีๆนะครับ สลับตรงนี้ได้จรวด2ลูก ได้จรวด3ลูกน่าจะคุ้มกว่านะครับ ไม่เอาครับเราจะเอาระเบิดครับ แล้วก็ เอาจรวดตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็เอาระเบิดอีก1ลูกครับ อลังการงานสร้างครับ
สุดยอด
มาครับกงจักรสีมิกจรวดนะครับ
เลิศอะ
งานนี้ต้องเห็น
สุดยอด
จรวดมิกระเบิดครับ มา โอ้โหแต่มันมีกงจักรหลากสีด้วยสิ มันยังเสียดายอยู่นะครับ โอ้โหกะผิดนะครับไปโดนกงจักรหลากสี เสียกงจักรหลากสีไป1ลูก กงจักรหลากสีมาอีก1ลูก เอาระเบิดไปกิน
สุดยอด
มาแล้วครับเรามีกงจักรหลากสี2ลูกนะครับตอนนี้ เหลือ11มูฟ ไม่ผ่านแม่ตีตายนะครับด่านนี้ ไอเทมเยอะจัดอะ กงจักรหลากสีกับระเบิดต้องได้มาเจอกันนะครับเราทำลายสีชมพูไปก่อน
สุดยอด
เอาจรวดไปกินก่อนครับ เปิดเผยเป็นแนวกว้างไว้ก่อน
เลิศอะ ดีงาม
เหลืออีก7มูฟ จัดไปครับวางระเบิดรอบเมือง ยังติดอีกหนึ่งบล็อก เรียบร้อยนะครับ ไม่ติดแล้วผ่านไปจะใสๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าค้างอย่าค้าง
สุดๆไปเลยอะ
เหมือนจะยากนะครับด่านนี้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่
งาม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม